ไม่มีคาถาอาคมอ่ะ สามารถเรียกฝนให้ตกในพื้นที่กันดารที่กำลังอดตายแห้งแล้งได้คุณว่าเขาคือนักเคมีที่ดีที่สุดไหม
อืม
แล้วคุณว่าวิชาเคมีสำคัญไหม เพราะฉะนั้นเราแทนที่เราจะมานั่งร้องไห้ต่อไปนี้คุณต้องเป็นนักเคมีที่ดีต่อโลก
โอ้
เป็นนักเคมีของพระราชา
ย คน โอ้
ช่วยเหลือประชาชน
ไม่ปรบมือหน่อยเหรอคะ
อะไรไงต่อ
นั่นคือปณิธานเลยใช่ไหม
หนูไม่ได้เรียนมาเรื่องทำฝนหลวงหรือทำยังไงคะอาจารย์ อาจารย์บอกไม่รู้เรื่องของมึง
ไปคิดมาไปคิดมา
ก็แบบไป หาคำตอบไปคิดเอาเอง
อ่า
ก็ไม่รู้หรอกไปท่องเที่ยวไปเรื่อยๆเราเป็นนักเคมีที่ดีต่อโลกมันเป็นยังไงล่ะ แล้วก็ไปเจอคนหนึ่งก็คือเจอคุณพ่อเขาก่อน
โอ้นี่
ตอนนั้นไม่รู้จักกัน
เล่าเก็บหมดเลยนะ
แล้วก็ไม่ใช่คุณพ่อคนนี้ก็บอกว่าเราก็บอกว่าเราได้อาจารย์ยักษ์ว่าอย่างนี้แต่เรามืดแปดด้านเราไม่รู้เป็นยังไงนักเคมีที่ดีต่อโลกเป็นไง
ควรทำอย่างไร
คนทำยังไงมันถึงแบบตอบโจทย์ถึงช่วยคนได้เยอะ
ค่ะ
ถึงไม่แบบช่วยเฉพาะอุตสาหกรรมช่วยแค่คนไม่กี่คนอะไรเงี้ย
ค่ะ
พ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเจอคนหนึ่ง
อืมค่ะ
ก็คืออาจารย์ปัญญาปุริเวคิน
ค่ะ
อาจารย์จบนิติศาสตร์มาแต่อาจารย์สอนเคมีอยู่ทุกวันนี้สอนยังไงก็คือสอนทำผลิตภัณฑ์เนี่ยให้กับชาวบ้าน สามารถทำเป็นเคมีที่พึ่งพาตนเองโอ้โหไปถึงนั่งเรียนเราก็แบบว่านั่งเรียนแอบๆเนาะอาจารย์ก็อธิบายหมดนี่นะปฏิกิริยาการทำสบู่เป็นอย่างนี้อายมากเลยอ่ะคือรู้ทางทฤษฎีแต่ไม่รู้ว่ามันทำยังไงอ่ะรู้ว่าเอาสารนี้ใส่กับสารนี้แต่ไม่รู้ว่าการปฏิบัติทำยังไง แล้วก็ไปนั่งเรียนอาจารย์ก็สอนทุกอย่างเลย
อืม
แล้วก็ พอตอนหลังก็ได้คุยก็บอกว่าเนี่ยหนูอยากแบบเป็นอย่างอาจารย์อย่างเงี้ยจะบอกมันก็สมควรเป็นหน้าที่ของมึงไม่ใช่หน้าที่ของกู
เป็นแบบอาจารย์
เพ <laughs> ราะว่า
คำไทยอาจารย์
คุณจบเคมีแต่ผมจบนิติศาสตร์คุณจะไปได้ดีกว่านี้ช่วยเหลือคนอื่นได้ดีกว่านี้คุณสามารถอธิบายแล้วเขาเข้าใจอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืม โอ้ นั่นเป็นที่มาเลยนะ
แล้วก็ประยุกต์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลยงั้นก็เอาสูตรที่อาจารย์สอนเนี่ยมาทำใหม่ให้มันเป็นเชิงวิทยาศาสตร์มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มาแกะใหม่ให้มันดีมากขึ้นลดเคมีให้มันได้มากขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือมีตัวไหนไหมไม่ต้องใช้เคมีเลยก็ยังทำได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยเริ่มตั้งแต่จุดนั้นแล้วอาจารย์ก็เลยบอกว่าแล้วก็อย่าไปติดกับภาพเดิมๆคือเราต้องไม่ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะ คุณทำเพื่อเอาความรู้ไปสอนคนอื่นชาวบ้านก็มีไหมเครื่องกัน ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรเลยหม้อไหกะละมังโอเคต่อไปนี้หนูจะกลับไปใช้หม้อไหกะละมังอะไรที่บ้านเนี่ยไม่มีอะไรเลย
อะไรแบบบ้านๆเนอะค่ะ
ไม่มีอะไรเลยจริงๆมีแค่บีกเกอร์พลาสติกเดี๋ยวจะให้ดูจนตอนนี้มันเป็นแบบโอ้โหเนี่ยแบบเนี้ยแค่เนี้ยวิทยาศาสตร์สุดละ แต่ความรู้เป็นวิทยาศาสตร์หมดเลย แล้วตอนนั้นทำอะไรดีอันแรก ก็เลยคิดอะไรที่เรามีปัญหามากสุดตอนนั้นตัวเองเป็นอะไรอ่ะผมก็ไม่ค่อยมีเนาะ <laughs> ไว้ผมยาวจนแบบว่ามัดแล้วมันกระเถิกไปข้างหลังลูกผมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเพื่อนก็ชอบล้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปตัดหน้าม้าใช่ไหมพี่ แล้วก็แบบเป็นที่บ้านเป็นทั้งบ้านค่ะคือเป็นรังแคเยอะมากเป็นแบบหิมะโปรยปลาย
รังแกอ่ะ
<laughs> เป็น ใช่มันเป็นรังแคแบบหนังศีรษะแห้งแล้วก็ช่วยตัวเองไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เคยไปซื้อเนี่ยอันแรกเนี่ยก็คือแชมพูมะกรูดเพราะว่าดีมากเลยใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ใช้หูยมันดีมากเลยไอของโอท็อปอะไรที่ขายใช้แบบครั้งแรกเนี่ยโอ้โหสะอาดมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นเลยทีเดียวค่ะ
ตื่นเต้นแล้วหนูเป็นคนว่ายน้ำตลอดเวลาเพราะว่าหมอนรองกระดูกคอเสื่อมใช่ไหมหมอบอกคุณต้องไปกายภาพบำบัดไอเราก็ว่ายน้ำทุกวันอย่างเงี้ย ใช้ไปอาทิตย์เดียวพี่หัวแดง ทั้งคลอรีนทั้งมะกรูด
อ๋อเออมันกัด
เอ้ยแล้วทำไมรังแคที่เราใช้แล้วมันไม่มีเลยตั้งแต่ 2-3 วันแรกมันกลับมาเต็มเลยคราวนี้หนังหัวถลอกปอกเปิกหัวกระแดงทำไงดี
อืม
แล้วก็บอกว่า คนนั้นยังไม่เป็นแฟนกันเขาบอกว่านี่เห็นไหมจบเคมีด็อกเตอร์มาช่วยตัวเองไม่ได้อายอายเพราะว่าจบ2ปริญญาอีก ด็อกเตอร์2ปริญญาช่วยตัวเองไม่ได้เอาขี้หัวออกจากตัวเองให้ได้ก่อนเพราะงั้นโอเค
แต่ละคนนี่แรงๆทั้งนั้นเลย
แรง
กว่าจะมาเป็นแบบนี้นี่โดนมาแรงนะ
แล้วก็ ใช่ ก็จะแบบ เราก็เลยโอเคปฏิญาณว่าดิฉันจะเอาหนังหัวขี้หัวตัวเองออกให้ได้ก่อนแล้วฉันจะไปสอนคนอื่นก็เลยมาแกะสูตรก็เลยไปดูเขาทำไงอ่ะแชมพูมะกรูดอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยเขาเอามาทั้งลูกนะคะ แล้วก็หั่นหั่นหั่นแล้วก็ใส่กระทะแล้วก็คนเคี่ยวต้มทั้งวันจนมันเละ พอมันเละ พี่ก็ทั้งวันทั้งคืนอ่ะ ก็ค่อยๆ slow life เละ คราวนี้เราก็เฮ้ย ข้างในอ่ะข้างในมะกรูดอ่ะมันเป็นยังไงคะ มันเปรี้ยวไหมไม่เคย <laughs> รู้ไม่เคยเดี๋ยววันนี้เอากลับบ้านไปเป็นที่ระลึกกันหนึ่ง ก็ข้างในมะกรูดนี่ก็คือเปรี้ยวใช่ไหมคะเหมือนมะนาวไหมเปรี้ยวเหมือนมะนาวไหม
ค่ะ ค่ะ
บางคนไม่เหมือน ไม่เหมือนจะบอกว่าทางเคมีคือกรดตัวเดียวกันคือกรดซิตริกคือกรดมะนาว
ไม่เหมือน
แต่ถ้าไม่เหมือนเพราะว่าประสาทสัมผัสดีมากทั้งจมูกของเราทำงานพร้อมกับการชิมรสน้ำมันหอมระเหยเขาคนละตัวค่ะ
อ๋อ
มันก็เลยสั่ง สมองเราให้บอกว่าคล้ายแต่ไม่เหมือน
อ๋อ
มะกรูดนี่จะมีความซ่ามากกว่าใช่ไหมจะรู้สึกซ่าๆขมๆมากกว่าจริงๆไม่ใช่ไม่ได้อยู่ที่เนื้อข้างในอยู่ที่เปลือก
กลิ่นแตกต่าง โอ้
เราก็เลยเอาชิเป๋งไอ้ที่สระแล้วไปลงไปว่ายน้ำทุกวันนี่เราบีบน้ำมะนาวใส่หัวทุกเช้าทุกเย็น
อืมอืมอืมก็เลยเป็นกรด
ไหวไหมอ่ะ แล้วหนูก็เลยลองทำแบบเขานั่นแหละที่ว่านั่นแหละ คือบางคนต้มเคี่ยวนะใช่ไหมไอ้พวกนี้มันก็ค่อยกดค่อยๆสลายตัวไปด้วยอะไรเงี้ยก็ได้ก็โอเคขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้ค่อยได้น้ำมันหอมระเหย
ค่ะ ค่ะ
คือตัวออกฤทธิ์เนี้ยคือน้ำมันหอมระเหยใช่ไหมคะคำว่า ระเหยแปลว่า กลายเป็นไอที่อุณหภูมิห้องทุกคนเลยได้กลิ่นไง ที่อุณหภูมิห้องนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราให้ความร้อนมันจะยิ่งระเหยก็คือกลายเป็นไอได้ดีถูกไหม กลายเป็นไอจนมันไม่เหลืออยู่ในขวดเท่าไหร่ไง ก็เลยอ๋อ แล้วเขาทำอะไรกัน <laughs> เขาทำอะไรกันจริงๆน้ำมันหอมระเหยพวกนี้มันมีอยู่หลายตัวเนาะแล้วก็มีตัวน้ำมันที่เป็นน้ำมันเวลาปิ้งเห็นไหมมันจะเยิ้มๆอันนั้นแหละก็มันก็ช่วยกันแต่ว่าตัวที่สรรพคุณดีสุดก็คือตัวน้ำมันหอมระเหย อย่างที่ว่าตายแล้วทั้งความร้อนทั้งกรด ก็เลยอ้าว อย่างนี้ไม่เอาเนื้อข้างในได้ไหม ก็เลยมาทำนี่แหละมีแค่หม้อไหกะละมังมีแค่หม้อหุงข้าวใบเดียวตอนแรกอ่ะ ไม่เคยทำกับข้าวด้วยก็เลยไม่มีอะไรเลย <laughs> ใช่
นี่คือที่มาที่ไปของการที่เราจะทำกิจกรรมกันในวันนี้โอ้
ใช่ สำคัญมากจะบอกว่าอันเนี้ย
น่าตื่นเต้นมากๆ
จริงๆอ่ะเมื่อก่อนเนี้ยก็คือฟังจากคนนู้นมาท่านประธานมูลนิธิเขาบอกว่าเมื่อก่อนอาจารย์ยักษ์พูดตลอดเลยว่ามะกรูดมะกรูดแต่ไม่มีใครทำ
ค่ะ ว่า พูดว่า
มันสำคัญมันควบคุมมันแก้ปัญหาได้หลายอย่างแต่ไม่มีใคร
หยิบจับไปทำอะไร
สนใจมันจริงจังอะ
ค่ะ
เราก็เลยเริ่มมาอ๋อไม่เอาข้างในก็แล้วกันตามหลักวิทยาศาสตร์เอาแค่ผ่าแค่เปลือกค่ะ ผ่าแค่เปลือกทำไป มันเป็นยังไง มันต้องต้มไหมหรือไม่ต้องต้มก็ค่อยๆแกะมานะคะ แล้วก็ถ้ามีเนื้อข้างในสรรพคุณเนื้อข้างในก็คือจะช่วยทำให้ผมเงางามขึ้นนิดนึงแต่ว่าห้ามเยอะนะถ้าเยอะหนังหัวถลอกปักเปิกที่เขาทำจะอยู่ประมาณสักความเป็นกรดเป็นด่างประมาณสัก ไม่ถึง5ก็คือต่ำกว่านั้นประมาณ3 ถึง 5ซึ่งมันรุนแรงเกินไป ถ้าถากโดนนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรแต่ถ้าถากโดนเยอะแต่นุ่นจะไม่พยายามเอาเลยนะเพราะยังไงมันก็โดนอยู่แล้วตอนที่เราแบบกดแรงกดด้วยน้ำมันก็จะบีบขึ้นมาอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ มีนิดๆหน่อยๆดีค่ะ มันจะทำให้ผมเงางามแล้วก็ทำความสะอาดได้มากขึ้นถ้าใครแบบบางคนบอกโอ๊ยอาจารย์หนังศีรษะมันจังเลย ก็ปรับสูตรของตัวเองบีบน้ำเข้าไปนิดนึงจะทำความสะอาดได้ดีขึ้นแต่อย่าเยอะ แค่นั้นเอง ก็ถากเอาแต่เปลือก แล้วก็เมื่อก่อนนี้ทำแล้วก็เพื่อนบอก เราก็พยายามเอ้ยชาวบ้านมันไม่มีสารไม่มีตัวทำละลายอะรู้จักตัวทำละลายปะก็คือในเคมีอะถ้าเกิดเราจะเอาน้ำมันอะที่มันไม่มีขั้วเราต้องเอาตัวทำละลายที่มันไม่มีขั้วไปชะมันออกมา มันไม่ไปกับน้ำแน่นอนถูกไหมน้ำมันไม่ผสมกับน้ำ
อืม
เพื่อนในตึกเคมีก็คุยกันบอกมึงจะบ้าเหรอมึงจะเอาน้ำไปสกัดได้ไง อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นน้ำมันอะไรอย่างงี้ แต่ว่าก็เลยมีโอกาสอีกอย่างนึงก็คือได้ไปสอนเด็กตาบอด ก็ทีนี้เล่าให้ฟังก็คือเด็กตาบอดจะไม่มีโอกาสได้เรียนเคมีเนาะถ้าคุณตาบอดสีก็ไม่ได้เรียนเคมีแล้วแต่ว่าก็เขาก็เลยอาชีพเขาจะน้อยมากแต่คราวนี้คนตาบอดมีประสาทสัมผัสด้านกลิ่นเยอะมาก คราวนั้นก็มีอาจารย์อยู่ท่านนึงก็เลย ให้อาจารย์ศึกษาว่าจะสามารถสร้างอาชีพคนตาบอดได้ไหมอะไรเงี้ยเรื่องกลิ่นก็เลยไปทำสนใจเรื่องเคมีของกลิ่นอะไรเงี้ย แล้วก็พบนะพี่เหมียวว่าเขาเก่งมากเรื่องการผสมแค่ว่าเราจะต้องแบบ หยดหลอดหยดอะไรเงี้ยคือให้เขาแบบเรียนจนเขาสามารถเห็นภาพ